ครับทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่นี่คือปลาบึกนะครับเป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่สุดในโลกนะครับผมและตอนนี้เนี่ยเรากำลังย้าย big boss นะครับเขาว่ากันว่าไซส์170 กิโลนะครับแล้วไม่ได้ย้ายธรรมดานะครับเอารถเครนมาแล้วก็มีทีมงานย้ายปลามืออาชีพ80 คันนะครับใหญ่สุดในปรากฏการณ์วันนี้ก็มากับพี่จี๊ดนะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับพี่
ย้ายไปไหนครับ
วันนี้เราจะไปที่บึงบางเลนนะครับ เป็นบ่อตกปลาใจแอนบางเลน Fishing Club ครับ บ่อ200 ไร่ ความน้ำลึกประมาณ 30-40 เมตร
โอ้โหนี่ก็น่าจะเป็นบ่อ fishing park ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะย้ายออกไป200 ตัวนะครับใช้รถ80 คัน วนอย่างเงี้ยตอนนี้เห็นบอกว่าตัว big boss อยู่ในนี้แล้ว
ใช่ครับ ใหญ่สุด 170
เราลองดูนะว่าปลาขนาด170เนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนนะเพราะว่ามันโอ้โห เข้าไม่ได้อะสวิงนี่คือซ้าย104คือเข้าสบายแต่ตัวนี้เข้าไม่ได้ครับมาแล้วโอ้ยโอ้ยใหญ่มาก ใหญ่อะ เหล็กมันงอแล้วอะ
วิ่งใกล้ๆหน่อยโอ้ย
โอ้ย ระวังนะทุกคนระวังนะโอ้ย
เอาลง ลง เอกไป เอา
โอ้
ลงลงลง
ไปหางไป
โอ้
ใหญ่สุดแล้วนะ
เรียบร้อย
ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วนะครับ175 กิโลเมื่อกี้แค่หางอย่างเดียวนี่คือเท่ากับช่วงลำตัวของมนุษย์คนหนึ่งเลยนะครับใหญ่มากๆนะฮะ
โคตรสวย
แต่ตัวนี้
ยาวเกือบ3 เมตร
เกือบ3 เมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
คือทะลุออกมาจากกระชังเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ถูกขนไปแบบดูแลอย่างดีนะครับเพราะว่านี่คือ trophy ที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองวัดกับพละกำลังของปลาบึกไซส์นี้ก็มีแค่บ่อใจแอน
กับบึงสำราญ
มาดูการออกตัวนะครับเขาต้องออกแบบนุ่มนวลนะฮะแล้วก็เวลาเข้าโค้งก็จะเข้าแบบเบาๆเพราะว่าน้ำหนักของน้ำกับตัวปลาไม่งั้นรถมันจะเหวี่ยงนะครับโหดูถึงความหนักของตัวรถอ่ะ
ล้อ
ประมาณ 5 ตันพี่
5 ตัน
แต่ว่าน้ำกับปลาเนี่ยประมาณ 3 ตันครับพี่
แล้วก็จะคุมผ้าใบอย่างดีเพื่อไม่ให้ปลาเขาตกใจนะครับก็จะไปแบบ มืดๆไปแบบช้าๆปลานี่ปลานี่นะครับผม
มันวางแค่นี้
ปลอดภัย
ไม่ไว้หน้าคุณเลย
ใส่นายตัดตั้งแต่ออกตัวเลย